นี้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะประธานคณะก้าวหน้าก็ลงไปช่วยผู้สมัครซึ่งลงสมัครชิงชัยนายกอบจ.นครสวรรค์เบอร์ 1เนี่ยนะคะลงไปช่วยหาเสียงแล้วก็เป็นเหมือนกับทุกครั้งที่เขาลงพื้นที่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์การประทะกันแล้วก็การกระทบกระทั่งกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศที่เกิดขึ้นซึ่งภาพที่เห็นก็เป็นขบวนแห่ขบวนหาเสียงนะคะเมื่อวานนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และประธานคณะก้าวหน้าพร้อมทีมงานแล้วก็มีการคุ้มกันรวมกว่า 30 คนเนี่ยเดินทางลงพื้นที่ที่เขตเทศบาลนครสวรรค์นะคะเพื่อช่วยนายสลัน เลิกอัฐการผู้สมัครนายกอบจ.นครสวรรค์คณะก้าวหน้าเบอร์ 1และถูกกลุ่มปกป้องสถาบันที่เขานำรถซาเล้งเนี่ยนะคะ ตามไปนะคะแล้วก็ชูป้ายตะโกนไล่แล้วก็เปิดเพลงประจำตัวของคุณธนาธรนะคะเพลงหนักแผ่นดินก็เปิดนะคะแล้วก็ขับรถตามกันไปตลอดเส้นทางขบวนหาเสียงในตัวเมืองนครสวรรค์เดี๋ยวไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนก่อนนะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองเขต 1ที่เคารพรักทุกท่าน อำเภอเมืองนครสวรรค์เลือกเกียรติเพ็ญชัยบุตรศรีคุยเบอร์ 1เป็นสมาชิกอบจ.
เอาละค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นก่อนจะเกิดช็อตเด็ดนะคะก็มีบรรยากาศแบบนี้ไปตลอดเส้นทางซึ่งขบวนรถหาเสียงดำเนินไปเนี่ยนะคะในตัวเมืองของจังหวัดนครสวรรค์ก็ปรากฏว่านายธนาธรเนี่ยเดินทางต่อไปที่เขตเทศบาลตำบลทับกฤชในอำเภอชุมแสงนะคะเพื่อช่วยผู้สมัครนายกอบจเนี่ยหาเสียงต่อปรากฏว่าขณะที่กำลังหาเสียงในตลาดสดเทศบาลเนี่ยนะคะก็มีการประทะคารมกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่เข้ามาต่อว่านายธนาธรแล้วก็มีแม่ค้ารายหนึ่งเนี่ยนะคะเดินเข้าไปประชิดแล้วใช้มือเนี่ยชี้หน้าด่าทอนายธนาธรจนกาดที่ดูแลความปลอดภัยนายธนาธรเนี่ยรีบเข้ามาดึงไหล่แม่ค้าคนนี้ออกนะคะจนกระทั่งเนี่ยเซถลาไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะไปกระแทกเอากับก้านร่มกันแดดค่ะเนี่ยเป็นบรรยากาศช่วงที่วุ่นวายเนี่ยนะคะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยธนาธรเนี่ยต้องเป็นคนเข้ามาห้ามทัพเองมาห้ามกาดตัวเองนะคะก็ไม่มีเหตุการณ์บานปลายรุนแรงใดๆเกิดขึ้นซึ่งต่อมานายบุญชูกลั่นกสิกรรมทนายความของกลุ่มก้าวหน้าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็เลยพานายสลันเลิกอรรถการผู้สมัครนายกอบจ.นครสวรรค์คณะก้าวหน้าเบอร์ 1แล้วก็นายเพ็ญชัยบุตรศรีคุ้ยผู้สมัครสอบจ.นะคะของนครสวรรค์เขต 1เนี่ยเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์โดยระบุบอกว่า พวกเขาเนี่ยถูกกลุ่มปกป้องสถาบันนครสวรรค์เข้ามาขัดขวางการหาเสียงของกลุ่มคณะก้าวหน้า แล้วก็มีการนำรถขับมาขวางนะคะมาขวางหน้าขบวนในการหาเสียง แล้วก็มีการเปิดเครื่องเสียงรบกวน แถมยังตะโกนด่าต้นตระกูลด้วย และทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สิน เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ก็รับแจ้งความเอาไว้ แล้วก็บอกว่าจะดำเนินการนะคะ เรียกกลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยมาแจ้งความนะคะข้อหาหมิ่นประมาท ขัดขวางการหาเสียงเลือกตั้ง และทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งจากนั้นเนี่ยในเวลาต่อมาไล่เลี่ยกันนะคะ นางสาวจิรนันท์อินสุทธิวงศ์ซึ่งเป็นคู่กรณีก็มาที่สน.เหมือนกันนะฮะขออภัยที่สภ.เมืองนครสวรรค์เหมือนกัน เพื่อจะขอเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์บอกว่าตนต่างหากเนี่ยที่ถูกทำร้ายร่างกายเห็นไหมนะที่ตลาดทับกฤชในอำเภอชุมแสง ก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะรับเรื่องแจ้งความไว้เบื้องต้น พร้อมแนะให้ไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.ชุมแสง ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เพื่อแจ้งความอย่างถูกต้องต่อไปค่ะ นี่ก็เรียกได้ว่าไปที่ไหนก็จะมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะ
เมื่อวานเสียงเพลงหนักแผ่นดินดังที่นครสวรรค์วันนี้ดังต่อที่ภูเก็ตอาจจะต้องบอกว่าไม่เข็ดเพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ช่อพรรณิกานะคะถูกไล่แล้วก็ถูกร้องเพลงหนักแผ่นดินในขณะที่ไปช่วยหาเสียงนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยช่อพรรณิกาลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครนายกอบจ.ภูเก็ตก็คือนายสรวุฒิปาริมาพันธ์แล้วก็สมาชิกสอบจ.นะคะที่ภูเก็ตด้วยก็ปรากฏว่าไปภูเก็ตในพื้นที่ตลาดสาธารณะ2เทศบาลนครภูเก็ตหรือตลาดเกษตรแต่ว่าต้องยกเลิกแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนเดินทางไปลงพื้นที่ที่ตลาดสดกระทู้ตำบลกระทู้อำเภอกระทู้แทนตอนลงตลาดสดกระทู้ช่วงแรกช่อพรรณิกาก็พบปะพูดคุยนะคะถึงนโยบายแล้วก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนายกอบจ.กันพ่อค้าแม่ค้าในตลาดประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะคะประมาณ10คนเดินทางมาแล้วก็ตะโกนว่าหนักแผ่นดินแล้วก็บอกว่าให้ออกจากเกาะภูเก็ตไปเลยนะคะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กระทู้และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจังหวัดภูเก็ตก็ร่วมสังเกตการช่วยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดเมื่อกลุ่มเห็นต่างเข้ามาใกล้ทีมงานคณะก้าวหน้าพรรณิกาและคณะก็เดินออกจากตลาดก่อนขึ้นรถไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เดินทางไปหาเสียงต่อที่ตลาดสุขสำราญตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตไปถึงที่นั่น ตลาดสุขสำราญมีพ่อค้าแม่ค้าประชาชนมาให้การต้อนรับบางคนมาขอถ่ายภาพกับพรรณิกาแต่ไม่นานก็มีกลุ่มเห็นต่างประมาณ5คนเข้ามาตลาดแล้วก็ตะโกนถ้อยคำระบุบอกว่าบอกให้ออกไปจากบ้านผมแล้วก็เปิดเพลงหนักแผ่นดินก่อนที่คณะจะรีบเดินทางออกไปมีรายงานบอกว่าหลังการลงพื้นที่นางสาวพรรณิกาจะมีการพูดคุยหารือถึงนโยบายต่างๆกับทีมงานคณะก้าวหน้าภูเก็ตเพิ่มเติมแต่ไม่มีการเปิดเผยสถานที่ในการพบกันค่ะ